วันนี้นะครับคุณเศรษฐานะครับท่านนายกเขามีการโชว์วิสัยทัศน์ครับดึงนะครับบอกว่าตั้งใจจะปั้นประเทศไทยเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งศูนย์กลางการบินครับประกาศจะทำให้สนามบินสุวรรณภูมินะฮะกลับมาเป็นติดอันดับหนึ่งในยี่สิบของโลกภายในห้าปีครับแล้วก็ตั้งเป้ารองรับผู้โดยสารหนึ่งร้อยห้าสิบล้านคนแถมตอนนี้ก็มีการเปิดโรดแมพการพัฒนาพื้นที่มีการจะมีการเพิ่มพื้นที่รองรับเครื่องบินเจ็ตหรือเครื่องบินส่วนตัวนะครับดึงเงินเศรษฐีรวมถึงการแผนการสร้างสนามบินอันดามันสนามบินล้านนาแล้วก็การยกระดับสนามบินเขาเรียกสนามบินของสนามบินรองเนี่ยทั่วประเทศอีกด้วยครับ โดยวันนี้นะครับที่ตึกสันติไมตรีครับทำเนียบรัฐบาลนะฮะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับมีการแถลงวิสัยทัศน์เรื่องนะครับ Ignite Thailand Aviation Hub นะครับเพื่อประกาศถึงศักยภาพของประเทศไทยในการเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคครับโดยมีนะครับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะฮะรวมถึงนายมณพรเจริญศรีขอไปครับนางมณพรเจริญศรีนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมรวมถึงผู้บริหารบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือ เอ โอ ที ครับและสายการบินต่างๆเข้ามาร่วมครับโดยท่านนายกมีการกล่าวว่ารัฐบาลมีความเชื่อว่าศักยภาพของประเทศไทยเนี่ยพร้อมมากครับที่ถูกระเบิดออกมาเลยนะฮะฉายแววออกมาให้ชาวโลกรู้ว่าศักยภาพของเรามีมากขนาดไหนและก่อนที่เราจะอัปเกรด Aviation Hub นะฮะเราต้องยอมรับว่าตอนนี้เรามีปัญหาอะไรบ้างสิบปีที่แล้วสนามบินสุวรรณภูมิเป็นสนามบินที่อยู่ในอันดับที่สิบสามของโลกแต่ปัจจุบันอยู่อันดับที่หกสิบแปดของโลกครับตกมาถึงห้าสิบห้าอันดับเพื่อนบ้านเราเนี่ยขนาดไม่ได้มีการลงทุนอะไรเลยอย่างมาเลเซียแต่อันดับยังสูงกว่าเราไม่ต้องพูดถึงสิงคโปร์หรือฮ่องกงครับคุณเศรษฐาระบุว่าปัญหาสนามบินเนี่ยถ้าเราไม่มีการปรับวุ่นวายแน่นอนและจะเป็นปัญหาใหญ่ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายว่าเวลาเรามีปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นมันบั่นทอนศักยภาพของประเทศแต่ถ้าวันนี้เราไม่ได้มีการทำอะไรเลยอย่าว่าจะขึ้นจากอันดับหกสิบแปดเลยมีมีแนวโน้มว่าจะลดลงจากนี้ด้วยซ้ำนะครับโดยคุณเศรษฐายังกล่าวต่อว่าในส่วนของสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยมีพื้นที่ถึง สองหมื่น ไร่รัฐบาลมีแผนจะมีการขยายขีดความสามารถให้รองรับผู้โดยสารได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านคนต่อปีครับภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม และเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับก็มีการเปิดใช้อาคารเทียบเครื่องบิน Satellite One ครับซึ่งเป็นวิสัยทัศน์ของรัฐบาลเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วที่ได้มีการวางโครงสร้างไว้แต่ก็ยังยอมรับว่ายังมีปัญหาอยู่บ้างแต่ทั้งนี้ครับจะมีการเปิดให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในไตรมาสสองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เพื่อรองรับผู้โดยสารเพิ่มขึ้น สี่สิบห้า ล้านคนเป็น หกสิบ ล้านคนต่อปีซึ่งทำให้เครื่องบินบินลงได้เป็น เก้าสิบ เที่ยวบินต่อชั่วโมงทีเดียวครับ และคุณเศรษฐายังบอกต่อนะฮะว่าอนาคตเนี่ยจะมีเตรียมจะสร้างอาคาร Satellite ทู ครับซึ่งวันนี้ก็บอกว่ามีศักยภาพเพียงแต่เราจะต้องฉายแสงออกมาให้ได้และมั่นใจว่าหลังจากนี้หกเดือนเราจะไม่เห็นผู้โดยสารที่รอคิวนานสุวรรณภูมิจะไม่ใช่แค่ take care คนอย่างเดียวแต่จะเป็นศูนย์กลางของการดูแลเรื่องของสินค้าด้วยเพราะเป็นสิ่งสำคัญพร้อมกันนี้จะมีการเปิดพื้นที่ครับรองรับเครื่องบินเจ็ตให้มาลงให้มากขึ้นเปิดประตูรับเงินหลายล้านเข้าสู่ประเทศครับคุณเศรษฐายังกล่าวต่อไปนะครับว่าตนเนี่ยมั่นใจว่าเราจะทำให้ก้าวแรกของผู้โดยสารที่เดินทางเข้าสู่สนามบินสุวรรณภูมิและต่อโยงไปประเทศต่างๆพร้อมทั้งสินค้าจะเกิดความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นขณะเดียวกันดอนเมืองเองก็เป็นอีกหนึ่งสนามบินที่สำคัญครับโดยรัฐบาลจะมีการเปลี่ยนให้สนามบินดอนเมืองครับเป็น point to point airport นะครับจุดเด่นคือสะดวกรวดเร็วครบครันรับผู้โดยสารได้มากยิ่งขึ้นและสร้างอาคาร International ใหม่เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรับผู้โดยสารมากขึ้นโดยปัจจุบันครับมีความสามารถในการรองรับผู้โดยสารอยู่ที่ สามสิบ ล้านคนก็จะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบ ล้านคนและสนามบินสุวรรณภูมิเองจะมีการสร้างอาคารจอดรถเพิ่มนะครับให้สามารถจอดรถได้เพิ่มขึ้นเป็น ห้า เท่าหรือประมาณ เจ็ดพันหกร้อย คันนะครับส่วน master plan อื่นๆครับจะมีการสร้างสนามบินอันดามันเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตพังงากระบี่และจังหวัดใกล้เคียงครับรวมถึงจะมีการพัฒนาสะพานสารสินเพื่อรองรับรถให้มากขึ้นและให้เรือขนาดใหญ่สามารถผ่านได้รองรับเศรษฐีทั่วโลกครับส่วนทางภาคเหนือก็จะมีการเพิ่มสนามบินล้านนานะครับเพื่อรองรับผู้โดยสารอีก ยี่สิบ ล้านคนต่อปีครับพร้อมกันนี้ฮะจะมีการยกระดับสนามบินเมืองรองทั่วประเทศเช่นสนามบินน่านศรีสะเกษนครราชสีมาให้กลายเป็นสนามบินหลักให้ได้ครับควบคู่กับการพัฒนาครัวไทยสู่การเป็นครัวโลกผ่านการผลิตอาหารบนเครื่องบินที่ดีที่สุดในโลกครับแล้วก็ระบบการทำงานภายในสนามบินก็สำคัญก็จะมีการขยายอุตสาหกรรมการซ่อมบำรุงรักษาของสนามบินด้วยนะครับของเครื่องบินให้เป็นศูนย์กลางการบำรุงรักษาเครื่องบินด้วยนะครับโดยนายกประกาศนะครับว่าจากหนึ่งปีนี้นะฮะในหนึ่งปีนี้นะครับทางสนามบินสุวรรณภูมิจะต้องเป็นติดหนึ่งในห้าสิบของโลกให้ได้ครับและภายในและติดหนึ่งในยี่สิบของโลกภายในห้าปีเดี๋ยวไปฟังเสียงที่ท่านนายกประกาศอย่างชัดเจนไปครับ
ทุกท่านครับ เป้าหมาย การเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคเนี่ย เป้าหมายนักเดินทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนถึงสุวรรณภูมินะครับ เป้าหมายของการมีอุตสาหกรรมต่อเนื่องการบินเป็นไปได้จริงครับ ผมขอประกาศเลยนะครับหนึ่งปีจากนี้สุวรรณภูมิจะต้องเป็นสนามบิน top ห้าสิบ ของโลก นะครับ และต่อเนื่องไป เป็น top ยี่สิบ ของโลกให้ได้ ภายในระยะ ห้า ปีครับ ท่านประธาน เอ โอ ที ครับ